สองสิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณมีคู่กันชีวิตคุณเลิกดิ้นรนทันที ข้อแรกนะคะ คุณต้องมีความรู้สึกของ ความชื่นชมยินดี ความซาบซึ้งใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะมีมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม ผู้คนดีๆรอบตัวคุณ ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ บ้านที่คุณอยู่ งานที่คุณทำ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ คุณรู้สึกซาบซึ้งใจ รู้สึกขอบคุณ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแค่ไหน ที่คุณมีสิ่งเหล่านี้ อยู่ในชีวิตของคุณ ข้อที่สอง คุณต้องมีความปรารถนาที่จะก้าวหน้า มีความปรารถนา มีความต้องการที่จะเติบโต มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความปรารถนา ความปรารถนาไม่ใช่เรื่อง ผิด และคุณก็ไม่มีทางที่จะไม่ปรารถนาได้ เพราะมันฝืนธรรมชาติ ถ้าคุณมีเฉพาะข้อหนึ่ง แต่คุณขาดข้อสอง คือคุณรู้สึกว่า ชีวิตคุณเอาแค่นี้แหละ แค่นี้ก็แบบพอละ ไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว ไม่อยากเติบโต ไม่อยากก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ฉันอยู่แบบนี้แหละ พอเพียง คือคุณรู้สึกว่าในแต่ละวันเนี่ย ไม่รู้จะตื่นขึ้นมาเพื่ออะไร ไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิต ไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว ชีวิตคุณจะค่อยๆ แห้งเหี่ยว แล้วก็ลาจากโลกนี้ไปในที่สุด แต่ถ้าเกิดคุณมีเฉพาะข้อสอง คุณไม่มีข้อหนึ่ง คุณอยากได้ทุกอย่างเลย อยากเติบโตในหน้าที่การงาน คุณอยากมีครอบครัว มีบ้านที่ดี มีบ้านหลังใหญ่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน คุณไม่เคยมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้เลย คุณไม่เคยบอกลูกคุณว่าเขาเป็นสิ่งที่มีค่าแค่ไหนในชีวิตคุณ คุณไม่เคยบอกสามีภรรยาคุณว่าคุณโชคดีแค่ไหนที่มีเขา อยู่ข้างๆคุณ คุณเอาแต่มองเห็นข้อเสีย ของพวกเขา แล้วคุณก็บ่น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตคุณต้องดิ้นรน ต้องไขว่คว้าเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความสุข แต่คุณรู้ไหม สุดท้ายแล้วถึงคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นมา คุณจะไม่มีทางมีความสุข เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ต้องไปคู่กัน ความซาบซึ้งใจในสิ่งที่ตัวเองมีในตอนนี้ กับความปรารถนาที่จะก้าวหน้าที่จะเติบโต